เตรียม สามสองหนึ่งอึ๊บ ดีลงข้างเดิม น้ำตัวมาหน้าหน่อย เตรียมอึ๊บ ลง เตรียมอึ๊บ ลงทีนึง เตรียมอึ๊บ โอเค เตรียมอึ๊บ ลง เตรียมอึ๊บ ลง เตรียมอึ๊บ ลงทีนึง เตรียมอึ๊บ โอเค เตรียม สามสองหนึ่งอึ๊บ อึ๊บ ดีลง เตรียม อึ๊บ อึ๊บ โอเค มา เตรียม อึ๊บ อึ๊บ โอเค เตรียม อึ๊บ อึ๊บ ดี ดึงเข่าให้แรงถีบขาไว้เตรียมอึ๊บ อึ๊บ ทีนึง เตรียมอึ๊บ อึ๊บ โอเค สามสองอึ๊บ อึ๊บ โอเค เตรียมอึ๊บ อึ๊บ ดีทีนึงเตรียมอึ๊บ อึ๊บ โอเค เตรียมอึ๊บ อึ๊บ โอเค เตรียมอึ๊บ อึ๊บ ดี เตรียมอึ๊บ อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค อึ๊บ สามสี่ห้าพอ อึ๊บ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เริ่ม ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งโอเค เตรียม อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค เริ่ม ไวไวสามสองหนึ่ง พอ เพจสามสองหนึ่งไป โอเค สามสองหนึ่งพอ เตรียมอึ๊บ ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค